สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องสู่ช่องอะไรผมจะพูดซ่องอย่างเดียวเลยผมเป็นคอมเมนต์ไหมเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck ไม่ใช่นะคนจริงๆผมเป็นคนไทยนะครับแล้วก็ผมไม่มีร่างทรงนะครับในการเล่นข้างหลังผมหลังจอเนี่ยไม่มีแน่นอนนะทุกคนและที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับตอนนี้ผมมีร้านเติมเกมแล้วทุกคนก็สามารถเติมเกม PUBG Mobile ได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไทยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีใครอยากเติม
เฮ้ย
ไอ ดี ต่างประเทศเนี่ยก็บอกมาได้นะแพ็กเกจตามนี้เลยทุกคนราคาคุ้มแน่นอน
พี่จะไปว่าเขาทำไม
มาวันนี้เราลงตามเพื่อนกันนะเป็นปาร์ตี้คนไทยผมรู้สึกว่า ต้อง ลงตามเพื่อนบ้างแล้วรู้สึกว่าลงคนเดียวเนี่ยผมไปเล่นบวกจนไม่ชนะเลยนะครับในโหมด ยู อาร์ ผมรู้สึกเสียใจมากนะทุกคนที่ไม่สามารถมีคลิปชนะให้ทุกคนได้
เอาพี่เปียวไปไหนแล้ว โอ้พี่เปียว
ผมก็เลยแบบ โอเคเราลงตามเพื่อนบ้างนะครับจะได้ชนะบ้างมา
คือตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเราเอียงเล็งปุ๊บ มันก็จะแบบ น่าจะได้อยู่นะ อันไหนเร็วกว่าทุกคนเอียงเล็งนั่งหรือว่านั่งเอียงเล็ง ช่างมันเถอะไปเดี๋ยวไปรับเพื่อนดีกว่านะครับ เบอร์สองไม่รู้มีรถหรือเปล่านะครับน่าจะไม่มีมั้งปะ คือรถเราดีกว่าเบอร์สอง let's go ครับผม let's go ไป แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าไงสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะทุกคนเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่มี ยู ซี หรือว่าร้านเติม ยู ซี ราคาถูกเนี่ยผมแนะนำเป็นร้าน PED BUNNY เลยอันนี้เป็นร้านผมเลยทุกคนหรือว่าจะแอดไลน์เป็นแอด บันนี่สี่สองนะครับตอนนี้ไลน์ยังไม่เปลี่ยนนะแต่เดี๋ยวรอหลังปีใหม่นี้ผมจะกลับมาเปลี่ยนเป็นแอด PED BUNNY นะครับหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับเว็บไซต์สามารถเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคนหรือว่าถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนก็ทักไลน์ไปได้นะคนโอเคมาขายของเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาคนบวกได้ละไป อยู่ไหนเนี่ยอยู่โอ้โหอยู่ใน อยู่ในนู่นเลยเหรอ คงต้องหาคนแบบว่าคนหลุดหลุดแมปก่อนนะครับหลุดเมืองสิ
Defend the mark.
นี่ไงเจอละ ไม่ทันนะครับลง ไปทุกคนเล่นดีกว่านะครับ ผมว่ามันน่าจะบวกกันสองตีนะครับเราน่าจะไปเป็นมือที่สี่ได้ เพราะว่ามือที่สี่อิ่มกว่านะครับมือที่สามจบแล้วเราเป็นมือที่สี่แทน มาแล้วครับ
เฮ้ย พี่เขาพาหนูมาบวกอ่ะ
เอ้าข้างหลังโอ้โหข้างหลังผมมาจากไหนวะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่นช่วยด้วยช่วยด้วยมือสั่น
ฮะเพื่อนเขาเป็นอะไรวะโทษ <laughs> เหมือนเพื่อนเขาแปลงร่างเลยเมื่อกี้
หมดไหมหนี หมดไหมหนี หมดแหละตายเลยอ่ะ
โอเคของเราครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราเล่นเป็นเป็นของแต่งลองเป็นกิฟแดงดูนะครับ โอเคน่าจะพร้อมละไปทุกคน
Get in the car.
ขึ้นรถไปหาคนกันต่อนะครับ เพิ่งยิงได้หนึ่งตัว จะเลทเกมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันติดอันดับสี่นั่นน่ะ
แล้ววงจบฝั่งนู้นด้วยนะไปเดี๋ยวเราข้ามสะพานไปดีกว่านะครับยังไงก็ต้องรีบข้ามแล้วนะครับแต่ผมคิดว่า กี่ตัวเนี่ย สิบ
ไม่ได้
หกตัวคงไม่มีคนดักนะครับ คิดว่านะ
ดูไม่ได้แล้วว่าที่บ้านถล่มเลยมันเด้งขึ้นมา
เดี๋ยวเราตามเบอร์สามเบอร์สี่ไปก็แล้วกันนะครับ
ดู
เหมือนมีข้างบนนะครับ ผมจะเก็บเสียงตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าถ้าเราขับไปชิดเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
เขาจะรู้ตัวนะครับทุกคนอ่ะ
เอาเขาพาบัวเลยนะ
Defend the mark.
เราอ้อมไปนะครับ
นี่คุณสื่อสารแล้วว่า
โอเคเพื่อนยิงน็อกหนึ่งละสวยเลยนะครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รู้จุดที่เขายิงน็อกไว้นะเดี๋ยวเราจะปาระเบิด
ยัง
Help!
โซนนั้นกันนะเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นกันนะเพราะว่าจะชุบเพื่อนตรงนั้นละ
เออ เออ
เรียบร้อยนะครับโอเค
อุ้ยสวยครับพี่
คือแบบตรงนี้ถ้าคุณแข่งนี่คุณแบบ โอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้า ผมคิดว่าผมใช้ลูกซองเมื่อกี้ <laughs> ผมไปกดยิง
ได้หมด
แปะแปะแปะเฉยเลย และดีที่โดนนะครับ เกือบไปแล้ว อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับอยู่อีกเขานึง
อ้า อ้า
เขาอีกลูกเลย
อ้า น่ากลัว
Defend the mark.
เบียร์เขาบางคนเขาไปเล่นป่าโคตรโหด
โอเคครับพี่
เขาไม่วัดแล้วนะครับ
เหมือนเราเป็นภาระเขายังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อนก็พูดเกินไป ผมก็เกือบแตกนะเมื่อกี้
Defend the mark.
ไม่โผล่เลยนะฝั่งนู้นผมเล็ง อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากเล่นตรงนี้นานนะกลัว หลังมากเลย
Get in the car.
เพราะถ้าหลังมานี่เราเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวแตกแน่นอน รถคันนี้น้ำมันโอ้โห น้ำมันหมดแล้วทุกคนว่าจะขับไปเอารถข้างหลังหน่อย เดี๋ยวเราคงต้องวิ่งไปเอารถข้างหลังเองนะครับ หวังว่าจะไม่มีคนดักผมนะ
Watch out!
Marked a location.
มาครับทุกคนเดี๋ยวผมเล่นเลยก็แล้วกันครับ ยิ่งปล่อยมันเดี๋ยวมันจะมาเป็นตัว
Marked a vehicle.
เอ้าพี่แกจะหนีเฉยเลย อย่าอย่าเพิ่งไปผมเพิ่งมา โอ้โหพี่แกไปซะแล้วทุกคนเวรกรรม โอ้โหไปยาวเลย ไปไม่รอเลยพวกนี้
Help!
หลังมานะ
Watch out!
อ้าวเพื่อนน็อกละ
Help!
น็อกสองเลยนะเราไปช่วยทันปะเนี่ย ยิงไกลๆทันไหม
หายอะ
ไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โห
Get in the car.
แต่ผมไม่ค่อยอยากชิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขามีครบตี้หรือเปล่า
อ่าเสียงนกเขาคือดังแท้ ล่าสุดเห็นวิ่งไปทางบ้านพี่เปียวใช่ป่ะมันวิ่งไปทางบ้านพี่เปียวใช่ไหม
เบอร์สองผมไปละ เบอร์สองอย่า อย่าวิ่งไป โอเคทุกคนผมต้องเล่นละ เพราะว่าเพื่อนเราเล่นละ เดี๋ยวถ้าเพื่อนแตกเดี๋ยวผมจะเล่นยากนะครับเดี๋ยวผมล่อให้เพื่อนดีกว่านะครับ เนี่ยเราจะขับหมุนเลยนะครับ ให้เขายิงเราแทนนะครับ มาผมต้องเล่นแล้วครับไป กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวระเบิด
อยู่ข้างฝั่งนั้น
Watch out!
กลัวโหกลัวมันโยนผ่านรูมากเลย โอ้ย
น้องหนึ่ง
เราอยู่บนรถก่อนนะครับ อุ้ยโห
โอ๊ย
เมื่อกี้เพื่อน <laughs> โอ้ยโอ้ย
มันกำเนิดอีกลูกหนึ่งข้างหลังอยู่ข้างหลัง
แล้วเปิดมันเยอะจริงไอตัวเนี้ย เรียบร้อยนะทุกคนหมดไปอีกหนึ่งตี้นะครับแล้ววงเรามาละ
Get in the car.
ขึ้นรถครับเพื่อนผมขึ้นม้าก่อนละ ไปครับทุกคน
เขาได้จะสิบคิวแล้วมั้งอะหนูจะจะสองคิวเอง
เพิ่งสี่เพื่อน
ชีวิตเพื่อน
เพิ่งสี่คิว <laughs> เหมือนยิงเยอะนะครับแต่ว่า
ไปไหนต่อครับพี่
ยิงไม่ได้
แน่นอนครับ
Get in the car.
พี่พี่พี่รู้ไหมว่าหนูมีเรื่องไปโม้กับพี่สาวที่เล่นอารีนาแล้วเนี่ย
เฮ้ย สุดยอดเลยโห ทุกคน เขามีเรื่องไปโม้แล้วยังไงก็ฝากร้านเติมเกม
Same team.
PED BUNNY กันด้วยนะครับ อย่าลืมเอาเรื่องนี้ไปโม้กันด้วยนะครับ
อ่าแน่นอน <laughs> อะไรดิ
มันอยู่ข้างบนนะ แต่ว่าผมยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่คมพอทุกคน เฮ้ยทุกคน มีคนขับรถอีแตนมา เล็งรอเลยนะครับ
มีเงียนเงียนมาพี่
เฮ้ย เอ้าผมลืมผมไม่ได้ปรับนิ้วชิบหายแล้ว โอ้โห โอเค ได้อยู่นะทุกคนหนึ่งคิว
อุ้ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน อย่าบอกนะว่าโดนซ้ำแล้วอ่ะ
เขาก็สรรหาขับอ้อมเนาะมอไซค์อ่ะพี่โดนลัดคิว
โอ้โหเรียบร้อยทุกคน คิวเราสา เขาอยู่ข้างบนเลยนะครับ
Defend the mark.
ข้างบนนู่นเลยนะครับทุกคน โอ้โห แล้วพี่แกขับมาชิดผมแล้ว เราก็ไม่คิดว่าเขาจะขับตรงนี้ด้วยนะ อ้าว เพื่อนยิงน้องคนไปเล่นเลยนะครับ อย่างนี้ต้องเล่นระเบิดนะครับ
เจอ
เพราะว่าเขาต้องชุบกันนะครับ
มา
โดนแน่นอนดอกนี้
สมองสุด
ปาไป เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โชคดีนะระเบิดน็อกพอดี เพื่อนชุบด้วย ผมกำลังจะแตก
พี่
เราเดี๋ยวฝั่งนู้นมา
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เฮลมี
ไม่ได้นะ
มาละทุกคนสวย ตรงนี้แหละเพื่อน
พี่เป็นคนที่จะพาหนูกินไก่ พี่จะไปน้องอย่างนี้ไม่ได้
ใช่แล้วครับเพื่อน อ้าว สามสองแน่เลย
<laughs>
ชิบหายแล้ว
พี่พาหนูกินไก่พี่จะพี่จะน้องงี้ไม่ได้นะจ๊ะ
Defend the mark.
ไม่รู้ว่าเขาจะชาร์จเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่า
พี่มามาพี่
ผมว่าเหลือสามสองชัวร์ๆแล้ว เขาอาจจะเล่นบ้านฝั่งตรงข้ามที่เราเล่นตอนแรกนะ
ตัวเองน็อกแต่ damage ตัวเองยังอยู่อ่ะพี่เปียวคิดเอาเหอะ เอาเรื่องจัด
ระเบิดที่ทิ้งเอาไว้
<laughs> ตัวเองยังมี damage อ่ะ
ระเบิดสามลูกทุกคน ผมว่าต้องเอาระเบิดเพิ่มว่ะ
โอ้เจ๋ง
เลทเกมน่าจะเล่นระเบิดชัวร์ๆนะ
Help!
อ่ะ ชิบหายแล้ว
เออเออเออเอาเอา
เบอร์สองครับ ทันเปล่าวะทุกคน
เอ้ยไปบอย
เพื่อนเพื่อนต้องเข้าในวะ
อ่ะ
แล้วก็ชุบได้นะครับ ปิดประตูก่อนเอ้ยเพื่อนปิดประตู เดี๋ยวยูเข้า ชิบหายแล้วทุกคน โอ้เล่นยากแล้ว โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะคนก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้ผมเปิดร้านเติม ยู ซี แล้วยังไงก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน PED BUNNY ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye ทุกคนบ๊ายบายนะครับ